แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไปก็จะเป็นช่วงนี้เนาะ ตรงเนี้ยที่ผมบอกไปว่าอย่าเพิ่ง sell นะครับ มันมี confirm ก็จริงนะ มี reject นะฮะในช่วงของ time frame M15 นะฮะ ผมบอกว่าตรงเนี้ย อาจจะยังไม่ได้ไม้ sell นะครับ ก็รอให้กราฟเนี่ยเขา ทำโครงสร้างก่อนนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะฮะกราฟราคาเนี่ยเขาก็ได้มีการกลับขึ้นไปนะฮะตามแผนเลยนะ ก็คือเรายัง sell ไม่ได้เราต้องดูโครงสร้างก่อน ถ้าโครงสร้างลงเนี่ยเราถึงจะ sell ได้นะครับ แต่กราฟราคาเนี่ยเขาก็ มีการพักตัวลงมานะฮะ ตรงนี้พักตัวลงมาแล้วก็ มียก low ยก high อยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยเห็นไหมฮะ จนมาติดแนวต้านนี้นะฮะ พอมาติดแนวต้านเนี้ย ให้เราสังเกตให้ดีนะครับ สังเกต indicator นะฮะ เห็นไหมฮะ กราฟขึ้นไปนะครับ แต่ว่า indicator เนี่ย เขาไม่ได้ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเกิด divergence นะฮะ ที่ไหนที่แนวต้านนะครับ พอ divergence ที่แนวต้านเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ให้ confirm มีแท่งเทียน confirm นะครับ อันนี้เวลาผมบอกนะ ตอนก่อนที่ผมจะเริ่มวางแผนเทรดเนี่ย ผมจะบอกเหตุผลก่อนนะครับ ผมจะเล่าเรื่องก่อนว่ากราฟเนี่ยเขาเกิดอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อยากให้ทุกคน จำไว้นะครับอยากให้ทุกคนแบบเรียนรู้ไว้ว่ากราฟเนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างก่อนที่เขาจะกลับตัวนะครับ ก็ตรงนี้เห็นไหมฮะพอเกิด divergence เสร็จแล้วโครงสร้างกราฟเป็นยังไง ก็เริ่มลงมานะครับ เริ่มลงมาเรื่อย ผมก็ได้มีการสร้างกรอบนี้นะฮะส่งเข้าไปใน Telegram นะครับ ถ้าเบรก ผมถึงจะ sell นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม้ sell จากข้างบนนะฮะผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไม้ sell เนี่ย ก็ให้รอจังหวะ break retest นะครับ ตามแผนใน Telegram อันนี้นะฮะ อันนี้ผมใช้ภาพจากมือถือนะ ก็ตีกรอบนี้เข้ามานะครับ แล้วผมก็วาดเส้นเข้ามาอีกนะเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยเขาได้มีการลงมา test ในกรอบนะครับแล้วก็เด้งเล็กน้อยก่อนที่จะ ทุบลงนะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้เนี่ย ผมจะเข้าจังหวะ retest confirm retest นะครับ อันนี้ผมไลฟ์สดในกลุ่มเรียนนะครับตอนนี้ก็เป็น confirm retest ในโซนพอดีนะครับแต่จะใช้ confirm ใน M1 นะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ ลงมาพอ breakout ได้แล้วเขาก็ย่อ retest นะครับแล้วก็เกิด confirm ตรงนี้ผมก็ sell ลงมานะฮะเป้าหมายก็จะเป็น2357นะฮะ แต่บอกว่าถ้าเกิดว่าลงมาประมาณนี้เราก็สามารถแบบเก็บกำไรได้แล้วนะฮะ แต่ถ้าใครรอถึงเป้าหมายเนี่ยก็สามารถรอได้นะครับก็คือ2357เนาะ แล้วสุดท้ายกราฟก็ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมตามเส้นลงมาเลย ก็พอหลังจากกราฟเนี่ยเขาเคลื่อนที่ลงมาตามเป้าหมายแล้วนะฮะก็มาถึงแนวรับนะฮะ พอมาถึงแนวรับแล้วนะครับให้เราสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะฮะ คุณดูตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะ อันนี้ต่ำลงนะครับ แต่ indicator นะครับ เห็นไหมฮะ หลักการเดิมนะฮะ divergence นะฮะขัดแย้งกันอย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะกราฟลง indicator ขึ้นนะฮะเกิดที่ไหน ที่ แนวรับสำคัญนะครับตรงนี้เคยเป็นแนวต้านในอดีตเห็นไหมฮะ แล้วโดนเบรกได้เขากลับลงมานะฮะกลายเป็นแนวรับ เกิดอะไรเกิดขึ้นอีก แท่ง confirm นะฮะ แล้วกราฟก็พุ่งขึ้นไป ย่อพักตัวลงมานะฮะแล้วก็ดีดไปต่อนะฮะตรงนี้ชัดเจนนะฮะเป็นโครงสร้างที่ สวยงามมากๆนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เทรดแล้วเพราะว่าผมเก็บกำไรแล้วก็พอแล้วนะตรงนี้ก็ หลัง 2 ทุ่มไปแล้วนะตลาดอเมริกาก็ผมไม่ได้เทรดนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็ล่าสุดนะฮะกราฟราคาเนี่ยเขาก็ได้มีการเบรก69ถึง73นะกรอบราคาเนี่ยเบรกขึ้นไปได้แล้วนะฮะเป้าหมายอีกที่หนึ่งนะฮะของผมก็จะมี 2383.76 นะครับแต่ตอนนี้กราฟราคาเขาขึ้นไป ตรงนี้นะ ตอนนี้เขาขึ้นไปทำ liquidity ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาอย่างรุนแรงเลยนะฮะเมื่อคู่นี้นะ คราวนี้เราต้องมาดูว่า เราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ กราฟเป็นแบบนี้ คือจุดเนี้ยโซนเนี้ยทั้งโซนอ่ะ69ถึง73เนี่ย เป็นโซนแนวรับนะครับถ้าตราบใดที่กราฟราคาเนี่ยเขาลงมาในโซนนี้นะครับเรายังสามารถหา confirm ในการ buy ได้อยู่ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการเบรกกรอบได้นะครับเราจะ sell นะครับเราจะหาจังหวะ sell ลงมา ตรงจุดนี้73ถึง69นะครับ ระยะเนี้ย400กว่าจุดเราสามารถถ้าหลุด73ลงมาได้เนี่ยเราหาจังหวะ sell ลงมาได้นะครับ จังหวะ sell ลงมาที่ แนวรับด้านล่างนะครับแต่ว่าแบบนี้ผมบอกเลยว่าเสี่ยงมากๆนะครับ ไม่ควรทำแต่ถ้าเกิดว่า เรามีการจัดการบริหารความเสี่ยงของตัวเองดีแล้วนะครับเราก็ สามารถเข้าเทรดได้นะครับถ้าเห็นโครงสร้างนะเห็นโครงสร้างภายในนี้อาจจะเป็น1นาทีก็ได้นะครับ1นาที5นาทีเนาะ ตรงเนี้ยกราฟราคาเนี่ยเรามองถึงแท่งนี้นะแท่งนี้มีการทิ้งตัวอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ย ไม่รู้ว่าผมลงคลิปทันไหมนะถ้าผมลงคลิปทันก็ ถ้ากราฟยังไม่ลงนะ rebound ขึ้นมาแล้วเราสังเกตโครงสร้างให้ดีนะครับตรงนี้มี react ลงมาปุ๊บ ถ้าเขาย่อกลับขึ้นไปนะครับเราไปดู time frame เล็กนะถ้า time frame เล็กเนี่ยมีการทิ้งตัวแบบนี้ ทำโครงสร้างแบบนี้ เราสามารถหาจังหวะเข้า จังหวะกราฟย่อได้นะครับ แบบนี้นะครับถ้าใครจะเข้านะ แต่ถ้าเกิดว่าจะรอนะครับจะรอก็คือรอฟอร์มตัวในโซนนะครับมี confirm buy ขึ้นไปนะครับ ในโซนนี้ ผมยังมองเป้า 2383.76 อยู่นะ จะหา confirm ภายในนี้เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปต่อนะครับแต่ถ้าเขาเบรกได้ก็ follow sell ลงมานะครับจริงๆตรงนี้มันมีโซนอีกหนึ่งโซนนะครับเป็น demand เนาะตรงนี้จะเป็น SRF demand นะครับ โอเค ถ้ากราฟหลุดลงมาเนี่ยเราสามารถดู confirm ที่โซนนี้ต่อได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างหลักเนี่ยเขาเป็นโครงสร้างขึ้น นะฮะ เห็นไหมฮะ break high นะครับตรงนี้เขายังไม่สามารถทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับมีการแทงขึ้นไปแค่ไส้นะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีการทุบลงมาก่อนนะครับเก็บ demand นี้แล้วขึ้นไปต่อก็ได้นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูกราฟหน้างานอีกทีนึงนะฮะ ตรงนี้โซนนะเดี๋ยวผมตีเส้นให้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสีนะเส้นนี้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ โอเค66กับ63นะอันนี้เป็นโซน SLF demand นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดกรอบนี้ลงมานะครับ มาที่โซนนะครับ ตรงนี้น่าสนใจในการที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ หาเป้าหมาย 2383 นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะ สรุปก็คือเราจะรอ confirm ที่โซน 69 ถึง 73 นะครับ โซนนี้รอ confirm เพื่อที่จะ buy นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเทรด time frame M1 เนี่ยก็หาโครงสร้างในการเทรด จังหวะนี้ได้นะครับ จังหวะเนี้ยอาจจะจังหวะกราฟลงมาหรือจังหวะกราฟเบรกเนี่ย เราดูโครงสร้างให้ดี โครงสร้างเป็นยังไง โครงสร้างเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าลงมา ยก low break high แบบนี้เราก็จะหาจังหวะ sell จังหวะย่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นชุดนี้นะ ชุดนี้ก็เห็นไหมฮะ ลงมาทำ low ขึ้นไปทำ high low high เนี่ยเราก็จะหาจังหวะย่อเพื่อที่จะ sell ลงมานะฮะประมาณนี้ ถ้าตรงนี้มีโครงสร้างลงมาเราก็หา sell ลงมาได้นะครับ แต่ก็เสี่ยงสูงนะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารอโซนหลักๆนะครับ ก็คือโซนนี้กับโซนนี้นะฮะ แต่ถ้าขึ้นไปถึง 2383 นะดู confirm อีกทีหนึ่งนะครับ เป้าต่อไปนะฮะดูผมอัปเดตให้ใน Telegram นะฮะ ถ้าเกิดว่ากราฟเขาเบรก2383 ได้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่ม Telegram ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ